ตัวนี้จะเป็นเครื่องดูดควันมินินะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้หลายองศา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ สามารถดูดพวกควันและกลิ่นที่ไม่พึงพอประสงค์ได้ ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ หมุนการดูดอากาศได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่เลย ตัวตัวฝานะครับ สามารถถอดยกออกมาได้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีไส้กรองนะครับ มีไส้กรองด้านใน นี่นะครับ ก็จะมีแผ่นกรองนะครับ แล้วก็จะมีที่ปรับอากาศนะครับ ด้านใน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับนะครับ ปุ่มปรับความแรงในการดูดนะครับ สามารถหมุนปรับระดับได้ง่ายๆเลยนะ